สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบเวลานะคะ เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า105ข้อ2สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่1ใช้เวลาทำ5สัปดาห์4วันสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ใช้เวลาทำ1เดือน15วัน สิ่งประดิษฐ์ชิ้นใดใช้เวลาทำมากกว่า เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบที่จะให้ดูเป็นเพียงตัวอย่างวิธีคิดสามารถคิดแตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ ในโจทย์มี5สัปดาห์4วันกับ1เดือน15วันเราจะเปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นวันเปลี่ยนเดือนให้เป็นวัน บรรทัดแรกนะคะ5สัปดาห์4วัน1สัปดาห์มี7วันถ้า5สัปดาห์เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งเราก็ต้องนำ5คูณ7นะคะ ก็จะเท่ากับ5สัปดาห์เปลี่ยนเป็นวันก็นำ5คูณ7ค่ะแล้วก็บวกด้วย4วันที่มีอยู่ด้วยนะคะ เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะนำ5คูณ7เป็น35แล้วก็บวก4นะคะ35บวก4ได้เท่าไหร่คะ35แล้ว36 37 38 39ได้39วัน5สัปดาห์4วันเท่ากับ39วันแล้ว1เดือน15วันล่ะคะเท่ากับกี่วัน เขียนก่อนเลยค่ะ1เดือน15วัน1เดือนเท่ากับ30วัน เราก็ต้องนำ30บวกด้วย15 ทำการบวกเลขนะคะ0บวก5ได้5 3บวก1เป็น4 1เดือน15วันได้เท่ากับ45วัน โจทย์ถามว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใดใช้เวลาทำมากกว่า39วันกับ45วัน45วันมากกว่าใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า บรรทัดต่อไปนะคะดังนั้น45วันเป็นเวลาของอะไรคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ใช่ไหมคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ใช้เวลาทำมากกว่าชิ้นที่1สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ใช้เวลาทำ45วันสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่1ใช้เวลาทำ39วัน ดังนั้นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ใช้เวลาทำมากกว่าชิ้นที่1ข้อ2ตอบสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ใช้เวลาทำมากกว่าชิ้นที่1ข้อ3บ้านของนุ่นใช้เวลาก่อสร้าง1ปี7เดือนบ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้าง21เดือนบ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่า เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันนะคะ เราจะเปลี่ยนปีให้เป็นเดือนเพื่อจะเปรียบเทียบเวลาว่า บ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่านะคะ เปลี่ยนปีให้เป็นเดือน ก็คือ1ปีเท่ากับ12เดือน ดังนั้น1ปี7เดือนนะคะก็จะเท่ากับ1ปีเท่ากับ12เดือนเรานำ12บวก7ค่ะ ทำการบวก 12 บวก 7 12 ไว้ในใจ 7 กลางออกมานับรวมกัน 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 19 1 ปี 7 เดือน เท่ากับ 19 เดือน บรรทัดต่อไปนะคะ บ้านของนุ่นใช้เวลาก่อสร้าง เท่าไหร่คะจากโจทย์ 1 ปี 7 เดือน ซึ่งเท่ากับ 19 เดือน และบ้านของเต้ล่ะคะ บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้าง 21 เดือน โจทย์ถามว่าบ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่าคะ 19 กับ 21 จำนวนใดมากกว่ากัน 21 บรรทัดต่อไปเขียนว่า ดังนั้น บ้านของเต้ ใช้เวลาก่อสร้าง มากกว่าบ้านของนุ่น บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้าง 21 เดือน บ้านของนุ่นใช้เวลาก่อสร้าง 19 เดือน ดังนั้นบ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้างมากกว่าบ้านของนุ่น ข้อ 3 ตอบ บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้างมากกว่าบ้านของนุ่น ข้อ 4 เจี๊ยบใช้เวลาทำขนม 2 ชั่วโมง 44 นาที ต้าใช้เวลาทำขนม 140 นาที ใครใช้เวลาทำขนมน้อยกว่า เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันค่ะ ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างวิธีการคิดนะคะ อาจจะใช้วิธีการคิดที่แตกต่างจากนี้ได้นะคะ จาก 2 ชั่วโมง 44 นาทีกับ 140 นาที เราจะทำการเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีแล้ว 2 ชั่วโมงล่ะคะ เพิ่มขึ้นก็ต้องทำวิธีคูณ 2 ชั่วโมงเราก็จะต้องนำ2คูณ 60 ค่ะ ทำการคูณเลข 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 6 เป็น 12 2 ชั่วโมงเท่ากับ 120 นาทีแล้ว 2 ชั่วโมง 44 นาทีล่ะคะ จะเท่ากับกี่นาที 2 ชั่วโมง 44 นาที 2 ชั่วโมงเท่ากับ 120 นาที ก็นำ 120 บวก 44 ทำการบวกเลขค่ะ0บวก4ได้4ทำการบวกหลัก10 2บวก4 4ไว้ในใจ2เก่ามานับรวมกัน4แล้ว5 6ต่อไปทำการบวกหลักร้อย1ไม่มีตัวบวกค่ะยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อย2ชั่วโมง44นาทีเท่ากับ164นาทีเจี๊ยบใช้เวลาทำขนมเท่าไหร่คะจากโจทย์2ชั่วโมง44นาทีคิดเป็นกี่นาทีคะ2ชั่วโมง44นาทีคิดเป็น164นาทีต้าใช้เวลาทำขนมกี่นาทีคะต้าใช้เวลาทำขนม140นาที164กับ140จำนวนใดน้อยกว่าคะ140ใช่ไหมคะโจทย์ถามว่าใครใช้เวลาทำขนมน้อยกว่าก็คือใครคะต้าบรรทัดต่อไปเขียนว่าดังนั้นต้าใช้เวลาทำขนมน้อยกว่าเจี๊ยบ ก็คือต้าใช้เวลา 140 นาที เจี๊ยบใช้เวลา 164 นาที นะคะ ต้าใช้เวลาทำขนมน้อยกว่าเจี๊ยบ ข้อ 4 ตอบ ต้าใช้เวลาทำขนมน้อยกว่าเจี๊ยบ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ